เรื่องธรรมดาของสัตว์โลกผู้ที่ไม่มีอาจารย์ศรัทธา ศรัทธายังไม่ได้เต็มภูมิ ศรัทธายังไม่ได้เต็มเปี่ยมยังยังไม่ได้เข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้นสู่อรหันต์ย่อมที่จะเป็นศรัทธาแบบปุยนุ่น นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ นี่ก็ มันก็รวมมาถึงพระเราด้วยนะ นี่บอกว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาลูก รวมถึงพระเราด้วยนะนี่เรื่องของเรื่องมัน แต่พระนี่ถ้า มีความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีความรู้สึกนึกคิดที่ดีหน่อย รู้บุญรู้บาป นี่แหละ รู้สิ่งไหนควรไม่ควร มีความเคารพใน หลักคำสอนของสมณะโคดมพุทธเจ้าของพุทธเจ้าบ้างก็จะดีกว่านี้เยอะอยู่นะลูกนะ จะไม่ปิดสิ่งที่เป็นของแท้ไว้ จน ไม่มีใครทราบเลยว่าศาสนาที่แท้เป็นยังไง ก็เอาเป็นประเพณีต่อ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 กันมาก็ดังที่พวกเราเห็นกันนั่นแหละ หลวงปู่ก็เคยเคยเจออย่างนี้มาก่อนแล้วก็ได้เป็นฆราวาสตั้งแต่เป็นเด็กนั่นเราก็ไม่ทราบนี่ นี่ถ้าไม่ใช่ว่าไม่ใช่บุญเขาเราจริงนี่เราคงไม่ทราบนะเรื่องของพวกนี้นะ มันก็ที่เล่าให้ลูกฟังนั่นแหละไม่งั้นหลวงปู่จะภาวนาตั้งแต่อายุสี่ขวบนั่นแหละ นั่นแหละจิตจะเข้าสู่สภาวะธรรมตั้งแต่โน่นหรือตั้งแต่อายุสี่ขวบห้าขวบนั่นแหละ เริ่มแล้วเริ่มเป็น ร่าง แข็งทื่อเหมือนกับร่างหนักอึ้ง ก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าผีอำ นั่นแหละเรื่องของเรื่องบางทีแม่ก็ต้องไป ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเพราะมันกระดุกกระดิกไม่ได้ มันก็ตัวแข็งหนักเหมือนกับไอ้เขาเรียกว่าเหมือนกับศิลาเหมือนกับหิน เท่านั้นแหละ เราก็ไม่ทราบนี่นะใครก็ใครจะทราบได้ในลูกนั้น แม่แม่ก็บอกว่าผีอำผีอำผีอำนั่นก็ไปเอามักกันนายกมาก็เอามากู้แก้กู้ซาอยู่นั่นแหละมันก็อย่างนั้นแหละ ก็ไม่ทราบว่ามันเป็น กำลังฌานกำลังสมาธิที่มันติด มาตั้งแต่ในอดีตชาติเราก็จะทราบได้ นี่เป็นใครก็บอกว่านี่ไปไปรดน้ำมนต์ว่ะผีมันอำบักหำว่ะ ผีมันเข้าสิงบักหำไปไปอำบักหำว่ะเขาเรียกว่าผีอำผีอำ นั่นที่ร่างมันแข็งทื่อ มันเหมือนกับขันนี่มันแยกออกจากกันแล้วขันหนึ่งลุกขึ้นมาทับอีกขันนี้นี้ไว้ทำนองนั้นแหละ ก็เป็นสีภาษาเด็กแล้วก็กลัวก็ดิ้น ก็ธรรมดาธรรมชาติของของความกลัวก็ไม่รู้นี่ ใช่ไหมล่ะ นี่แหละก็พอมานี้พอประพฤติปฏิบัตินี่แหละช่วงอายุสิบเก้าปีถึงทราบนะโอ้ ว่า ก็มีพระรูปหนึ่งที่เป็นพระธุดงค์ ท่านมาพอดีพอดี เราก็เลยว่าเราถูกผีอำบ่อยขอของดีหน่อยแล้วว่างั้น <laughs> เขาก็ไม่ทราบเนาะไม่มีใครบอกใครสอนนะลูกเนาะ ฮะผีอำแบบไหนนะท่านเลยว่าอย่างนี้เราก็เลยพูดเรื่องนี้ให้ฟัง ตั้งแต่อายุสี่ขวบที่เรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะ อืมในนี้พระอาจารย์รูปนั้นท่านก็เลยหัวเราะ เนี่ยมันไม่ใช่ผีอำท่านว่างั้นแหละ อันนี้จะพูดให้ลูกให้หลานฟังลูกหลานจะรับได้ไหมจะฟังได้ไหมวะ ก็ฟังก็ฟังได้ ขอรับพ่อแม่ครูอาจารย์แต่ว่าลูกหลานก็ก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าก็ก็ฟังได้ เขาก็เลยเล่าเรื่องภาวนาให้ฟัง เรื่องสมาธิ เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องอ้าวเริ่มแล้วก็ฟังฟังฟังด้วยความเคารพนะก็เชื่อหมดนะแปลกนะ ก็ไม่ไม่ก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเท็จแต่ว่ามันเชื่อหมดนี่นี่แล้วแปลกตัวนั้นแหละพอท่านพูดขึ้นปั๊บเชื่อหมดเลย คือพระผู้นี้จะเชื่อหมดเลย พ่อแม่ ที่เป็นพ่อผู้เป็นแม่พูดเชื่อหมดเรานี่นะ มันไม่ได้ใช่อย่างนั้นใจว่าคนโง่ก็เราก็ยอมรับหมดนะนี่เป็นมันเป็นของมันอย่างนั้นนะ สมัยที่เรา อืมเป็นเป็นเป็นหนุ่มบางสิบเก้าปีนั่นแหละ สิบแปดสิบเก้าปี อืมเริ่มเลยเริ่มพอเข้าใจเรื่องของพวกนี้บ้านนี้คือการภาวนาภาวนาเป็นแบบไหนก็รับ นี่เรื่อง เริ่มเรื่องมันจริงๆนะ เพราะถ้านั่งภาวนาเดินจงกรมเอ๊ะเดินจงกรมแบบไหนวะนั่งภาวนาแบบไหนวะนั่น ก็เลยเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังเล่าให้ท่านฟังว่า ผมตั้งแต่เป็นเด็กพระแม่ครูอาจารย์นี่ เวลาที่เกลียดพ่อกับแม่ธรรมดาปฏิภาษาเด็กคือน้อยใจเพราะลูกมันเยอะ แต่จะว่าเกลียดนี่มันก็ไม่ไม่เข้าท่าเราก็เลยว่างั้นก็ว่าน้อยใจซะเพราะเราไม่เคยโกรธพ่อเกลียดพ่อเกลียดแม่สักที พ่อแม่ดูด่าว่ากล่าวตามปฏิภาษาก็บ่นบ้างก็ตามปฏิภาษาเพราะลูกเยอะนี่ อืม ก็เข้าไปในป่า ไปหักต้นสาบเสือ เสือแล้วก็มานั่ง ที่บ้านเราเรียก ต้นอะไร ต้นสาบเสือนี่เรียกว่าต้นอะไรบ้านเราเรียก นั่นไม่แก้วก็เรียกต้นอะไร ต้นฝรั่งต้นเหล่าห้างวะ อ่านั่นแหละก็มา นั่ง มานั่งภาวนาแล้วกำหนดจิต มีความรู้สึกว่าร่างอยู่บนพื้นดินไม่มีร่างอยู่บนในนภาอากาศเหาะเล่นไปดูเดือนดูดาวดูบ้านโน้นบ้านนี้ตามสัญญา ที่ได้ลึกระลึกได้ว่าอยู่จุดไหนจุดไหนจุดไหนแต่ว่ามันก็เห็นดาวทุกดวงเราก็ว่ามันเป็นแปลกๆว่าเป็นเด็ก อืมพอหมดกำลังหมายถึงว่าหมดแรง ในการเพ่งในการ ขึ้นไปอยู่บนนภาอากาศแล้วก็กลับลงมา ก็หิวอ่าหิวอาหารแล้วก็ค่อยแอบออกมา ข้าวก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ไม่ข้าวข้าวก็ สมัยก่อนนี้ก็เรียกว่าข้าวเย็นข้าวเย็น ลูกเคยได้ยินคำว่าไอ้น้อยข้าวเย็นไหม นั่นเป็นนิทานมาเนี่ยนั่นแหละ สมัยก่อนนี้ช่วงเย็นนี้ไม่ได้หุงข้าวไม่ไม่ไม่ได้นึ่งข้าวนะไม่แก้วนะ ต้องนึ่งข้าวในเวลาเช้าเวลาเดียวอาหารก็ไม่ได้ทำนะ คืออาหารตั้งแต่เช้า ตู้กับข้าวก็ไม่ได้มีหรอก จะเอาพวกคำข้าวจ้ำไว้เนาะไม่แก้วเนาะ ส้มตำนี่ถ้าจะกินหมดก็ไม่ได้เพราะช่วง ช่วงเย็นก็จะไม่มีกินตามช่วงกลางวันก็เอาข้าวจ้ำไว้มึงอย่ามึงอย่าบูดเด้อช่วงเย็นกูจะกินมึงวะ <laughs> แต่มันก็ไม่บูดนะมันก็มันก็พูดรู้เรื่องนะไอ้พวกอาหารนี่นะ เออมีแปลกๆนะทุกวันนี้ มันคนละเรื่องคนละโลกเลยเลยไม่รู้จักไง นี่แหละเรื่องเขาเรื่องมันเนี่ย เราก็เลยมาพิจารณาแต่ตองเรื่องนี้แหละ <laughs> อืม เลยเล่าให้ครูบาอาจารย์รูปนั้นท่านฟัง บีบนวดไปบีบนวดไปนั้นก็เล่าท่านก็เล่าเรื่องภาวนา เราก็ไม่ทราบนะว่าภาวนาเป็นยังไงเราเราท่านก็ถามเราก็เล่าเรื่องนี้ อืมจากนี้หนึ่งท่านก็เลยถามบ้านบาสุดท้ายนั้นบอกอ้าว มีความรู้สึกว่า ฆ่าสัตว์ แต่ชีวิตมันติดกับจิตเหรอ ทำไมจึงไม่สลัดมันออกบ่า โอ้ยสะดุ้งหยงเลยเรานะ นี่กำลังบีบนวดท่านอยู่นะกุฏิหลังนั้น จะอยู่ทางฟากทางกำแพงทางด้านทุ่งนาหรอก อืมเขาทำขึ้นเป็นกุฏิ ถาวรเนี่ยนะ เราก็ไปบีบไปหน่อยท่านทุกวันนี้มีหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะกุฏิตรงนั้นนะอืมยังมีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเป็นกุฏิหลังอยู่ตรงกลางๆนะ กุฏิหลังหนึ่งหลังสองหลังสาม สมัยก่อนจะมีกุฏิสามหลังอยู่ที่นั่นพอลูกเข้าไปบ้านบุงบ่อยๆลูกคงจะรู้แต่พ่อนี้ก็ตั้งศาลแล้วก็คือไม่ไปไม่ไปเหยียบอีก ไม่เข้าไปยุ่งอีกไง นี่คำไหนก็คำนั้นนั่นแหละ แล้วพอพูดให้ท่านฟังท่านก็เลยเล่าเรื่องภาวนาให้ฟังเรื่องติดจิตนี่นะเรื่องของเรื่องมัน เรื่องที่เราว่าเราฆ่าหมาเล็กๆตัวหนึ่งนี่แหละ ท่านโอ้ แผ่บุญกุศลให้มันช้า ทำบุญทำกุศลให้มันช้านบเอ้ยว่างั้น นั่น คือไม่มีใครเข้าไปในวัดวารามนะ ถ้ามีพระมีอะไรมานี่ มันเป็นเป็น อะไรล่ะเป็นอุปนิสัยที่ต่อกันมาเป็นทำนองนั่นแหละ นี่แหละเป็นพระรูปแรกเลยนะ ไม่ได้ทราบชื่อท่านว่าชื่ออะไรนะ ท่านอยู่นั่นประมาณสักสัปดาห์หนึ่งแล้วท่านก็ ลาอุบาสกจีกาไปแล้วก็พาย กด พายบาตร พายนี้มาส่งเราถามท่านว่านี่อะไรขอรับ เอานี่เขาเรียกว่ากด อืมเราก็เรียนมันก็เหมือนกันจ้องบ้านเฮามันกันห่มบ้านเฮานี่ <laughs> อ่ะตอนนี้มันมันอะไรครับตรงปิ้นเป็นขอของงองออ๋อมันตรงที่เกี่ยว ตรงนั้นตรงที่เราผูกกดแล้วก็ตรงนี้แหละขอรับนี่ที่ที่ที่เป็นเหล็กแหลมๆนี่แหละที่มันเป็นไอ้ที่ตรงร่องตรงกลางนี่นะอ๋อตอนนี้เขาเรียกว่าที่ปักกด เวลาที่จะไปถึงที่จุดไหนนี่ก็จะเอา เสียบลงไปในพื้นดิน พอเสียบในพื้นดินแล้วก็จะเอากด วางไว้ตรงนั้นมันก็เหมือนกับสัพพทนนี่แหละ นี่แหละกดตอนนั้นมันมันไม่ดีนะลูกนะมันไม่ได้ดีนะ นี่ ก็มันเขาลงปู่ลาเกมประตูผู้เจ้าก้อนในสมัยก่อนนี่ก็เอาผ้านี้แล้วก็เอาผ้าขาวทำทำแล้วก็ต้มเทียนทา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 พอโดนแดดหน่อยมันก็เปื่อยเข้าหากัน มันไม่ได้มีผ้าไม่มีอะไรที่จะดีอย่างนี้นะลูกนะ มันคนละแบบนะลูกหนักอึ้งตัวนั้นก็เป็นมันก็สัพพทนนี่ นั่นนะหลวงปู่ก็เลยแบกนะเอ๊ะมันอะไรวะทำไมหนัก คือแบกนะลูกสะพายไม่ได้มันหนักนะ ต้องแบกเรียกว่าแบกกดสะพายบาตร ลูกต้องเข้าใจอย่างนี้นะ แบกกดสะพายบาตร ถือกาน้ำ เบกกุศภายบาทถือกาน้ำนี่เป็นปกติ ของพระสมัยก่อนเพราะไม่ไม่ได้มีที่สะพาย ไม่ได้กดกดตัวนี้จะไม่มีสะพายเพราะมันไม่เบาอย่างนี้นะลูกนะ มันไม่ได้เบาอย่างนี้นะมันหนักที่ที่ที่ไอ้ พาท่านไอ้ไปส่งท่านออกจากวัดบ้านบุงหวายนั่นนะ จากนั้นก็เริ่ม นี่แหละจะว่าจิตใจเริ่มที่จะฝักใฝ่ทางด้านธรรมะนั่นนะก็เลยได้เข้า บรรพชาครั้งแรกนั่นแหละ ครั้งแรกเลยนั่นแหละที่พูดให้ฟังนั่นแหละ ที่บอกว่าจิตมันก็เป็นอดีตที่มันได้สั่งสมอบรมมา มันจึงไปสอดรู้สอดเห็นสิ่งต่างๆก็ดังที่เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ โอ้ที่บอกว่าเราก็ไม่ทราบนะ ว่ามันมันมันเป็นอดีตของเรา ที่เราได้สั่งสมอบรมบารมีมานะ เห็นไหมล่ะมันมันเชื่อเป็นเชื้อมาที่ดีอย่างนั้น เนี่ยเราก็เรียกว่าผีอำผีอำผีอำพอพระพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้นพูดให้ฟังเราจึงทราบไง มันไม่ใช่ผีอำท่านว่างั้นแหละนี่เป็นพลังฌานกำลังสมาธิ ท่านพูดให้ฟัง เราก็ไม่ทราบว่ากำลังฌานกำลังสมาธิคืออะไรถ้าเราจะพูดเกินไปมันมันเราก็เราก็ ไม่กล้าพูดเพราะเราไม่รู้เรื่องเราก็ฟังอย่างเดียวไง นี่คือพลังฌานกำลังฌานกำลังสมาธิท่านพูดอย่างนี้นะ เวลาปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันก็จะสอดรู้สอดเห็น โลกทิพย์ ที่เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้เห็นด้วยตาเปล่าได้ ก็ฟังอย่างเดียวนะ คือเราก็ไม่กล้าถาม ทำไมไม่กล้าถามเพราะเราก็ไม่รู้นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ ก็บอกว่ามันภาวนาไปภาวนาไปเราก็ไม่ได้ภาวนาอะไรนี่เรื่องของเรื่องมัน เรื่องเรื่องของเรื่องมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะ